มาเจียวข้าวค่ะ มาเจียวข้าว หาอาหารไปกินตอนเที่ยงก่อน มาเบิ่งปลาขอนค่ะพี่น้อง ปลาขอน แม่นพุ่นพี่ ต้นตายอยู่เทิงๆ พี่ บ่ได้มาเบิ่งสองมื้อสามมื้อ ตายเบิดเลย เบิ่งดู มีบ่ ป๊าด <laughs> อันขอนแหม ป๊าด เก็บขึ้นมา เก็บขึ้นมา เอาไปต้ม เอาไปต้ม พุ่นแม่มนี่ เทิงเต้นกับพ้องกัน พุ่นปลาค่อ พุ่นตัวหนึ่งเท้า พุ่นตัวหนึ่ง พุ่นเต้นขึ้นไปในป่าพุ่น บ่ว่าแตาต้มแล้วพี่น้อง เบิ่งนะ สองมือแหน่ เห็นว่าก็ได้ เอานี่ เอาถังไปใกล้ๆ
ตายแดดเบิด
ตายแดดเบิดเลยค่ะพี่น้อง บ่ได้มาเบิ่ง บ่ได้มาเบิ่งสองสามมื้อเท่านั้นแหล้ว เบิ่งดู ตายก็มี เป็นก็ยัง พุ่นปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อก็มี พุ่นดิ้นบัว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 อยู่พุ่น วิถีชีวิตชาวบ้านค่ะพี่น้อง หาอยากหากิน หาอาหารตอนเที่ยงค่ะ เอาเจียวข้าว ก็เลยมาหาแนวอยากแนวกินไปกินตอนเที่ยง หาปลาไปต้ม บ่ว่าแต่ต้ม ได้ฮอดต้มฮอดลาบ
ปลาค่อน้อย
ปลาค่อน้อยว่าซั่น โอ้ย พุ่น เทิงกระโดดกระพ้องกันพุ่น ปูน พุ่น ปูน ตัวหนึ่งเท่า หมดไป พุ่นนี่ ยังอยู่พุ่น พุ่น ขากะคาขี้ตม ตัวหนึ่งพุ่น
มือจังได๋ มือขี้ลายจังได๋
ฮะ มือจับปลาก็บ่อยู่ติ บวกเดียวเด้นี่ค่ะ เบิ่งดู อุ้ย พุ่น วิถีชีวิตชาวบ้านหาอยากหากินค่ะ หากินบ่ได้ไปหากินไกลดอก หาอยู่ไฮ่อยู่นาเจ้าของนี่ล่ะ อยู่สา ปลาอยู่สาน้ำมันบกค่ะนี่ ปลามันอยู่ป่าเขา น้ำมันบก ปลามันเลยขอน เห็นบ่ ยกโซ่พี่น้องเบิ่งดูตัวใหญ่บ่ ปลาหยัง
ปลาข่อน้อย
ปลาข่อน้อยว่าซั่น ปูนตัวหนึ่งก็เห็นมันเต้นไปทางพุ่น ปูนเต้นไปทางพุ่นนั่น ไปเบิ่งดูบวกนี่มีบ่ แม่งบ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อมันตายค่ะพี่น้องปลาข่อ ตายเบิดเลยพุ่น มันตายน้ำมันแดด น้ำมันแดดมันได้ตาย ก็เห็นมันเต้นไปทาง เต้นไปทางนั่นล่ะ เต้นเข้าไปในป่าเขา เห็นบ่ เห็นบ่ ปุ่นสวบอยู่ในน้ำตบๆอยู่ทางปุ่นบ่มีบวกน้ำติมีบวกบ่ พี่มาเอาพี่ซุ่มพี่บัดนี้ซุ่มตาย ตายบ่ทันเบิด แม่งตายก็มีพุ่น พุ่น ขาวเต็มเลยค่ะพี่ พี่ซุ่มหนึ่งมางุ้มเบิ่งบวกนี่ดูยังบ่ตัวเป็นมัน ตัวเป็นมันยังบ่ ยังแต่ตัวตายติ ตายเบิดเลยค่ะพี่น้องแล้วเบิ่งแหน่ ยังบ่ตัวเป็นมัน
บ่ยังไปแล้ว
บ่ยังตายเบิดแล้ว
เดี๋ยวนี้แหละ
เบิดไปบวกนั่น ปลาขาวปลาข่อ หมดแล้วบ่ หมดแล้วว่าซั่นพี่น้อง ตั้งบักหลายเลยปลาขอน ตายเบิด น้ำมันฮ้อนเนาะ แต่คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพอง เดี๋ยวไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ